สวัสดีครับอยู่พี่อาร์นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Shades นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Act หนึ่ง Chapter สี่ นะครับ ซึ่ง Act หนึ่งเนี่ยก็จะมีหก Chapter นะ ถ้าเป็นไปได้ อี พี นี้ก็อยากจะจบ Act หนึ่ง ไปเลยนะครับ แต่ดูก่อนว่าจะทำได้ไหมนะ โอเค ไปลุย Chapter สี่ กันก่อนครับ Preventive Revenge นะครับ การล้างแค้นนั่นเอง เขาบอกว่า lynx นะครับ ได้ไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ที่ซ่อนนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะไปบุกแล้วนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ lynx รู้ว่าเขาจะต้องเจอกับ Shadow อีกครั้งหนึ่ง เหมือนเดิมครับผมสู้ สิบ ครั้งเพื่อผ่าน Chapter สี่ เอาอะไรดี damage บวก สิบเปอร์เซ็นต์มาก่อน มาเข้ามาที่ Rift แล้วก็หวดหน้าเข้าไป ตายได้แล้ว เออ เรารีบเรารีบเรารีบ จบไปหนึ่งอย่างรวดเร็วครับ ทีนี้ก็เอาอะไรดี Ranged weapon บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์กระโดดโจมตีแรงขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุก สิบห้า วิได้โล่ ทุกๆ สิบห้า วิมา แทง ไปไหน จะไปไหน ไปไหนปาอาวุธ โอ้โห มันหลบได้ครับ แทงเข้าหน้าไปหนึ่งที จบผ่าน stage สองไปแบบรวดเร็วแล้วก็ได้ damage บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกๆ สี่ ฮิตจะทะลุโล่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกๆ สิบสอง วิได้โล่บวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ เล่น run นี้ยังไม่มีเลือดบวกเลยนะ แต่ไม่เป็นไร ชึก โชะโล่แตก โอ้โห พี่ก็จับทุ่ม เสียเลือดแล้วนะครับ เราเริ่มเสียเลือดแล้วนะครับ โอเค ตายไปก่อน เอาอะไรดี โจมตีแรงขึ้น แลกกับเลือดที่เสียไป เลือดเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์อาวุธระยะไกลถ้าโจมตีจะมี Lightning Strike เอา Thunder Throw ดีกว่า เผื่อจะติด Lightning Strike นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ อ่าฮะมีฟ้าผ่าเปรี้ยง คือมันตึงนะ โอ้โล่แตกอีกแล้วครับ โดนทุ่มก็โล่แตก อะไรพี่ เอ้ย เรากดผิด มันต้องแทงอย่างนี้สิถึงจะถูก cooldown ranged weapon ลบ หนึ่งจุดห้า วินะครับ ถ้าศัตรูเลือดลดลงน้อยเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เราจะโจมตีเดียวตาย เลือดเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์เอาเลือดมาก่อน ตอนนี้เลือดก็ เจ็ดเจ็ดเจ็ด เต็ม เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ แทงไปก่อน แทงขาไปหนึ่งที เตะหนึ่งที ลุกขึ้นมา ฟันเข้าไป Lightning Effect ขึ้นครับ ฟ้าผ่าเปรี้ยงผ่าเปรี้ยง โหโล่แตกทั้งคู่ จบ โอเค ทุกๆ สิบ วิโจมตีทะลุโล่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage เพิ่มขึ้น แลกกับเลือดที่ลดลง เมื่อไหร่ที่โล่ขึ้นมาจะฟื้นเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์เอาฟื้นเลือดครับ โล่ขึ้นปุ๊บ จาก เจ็ดแปดเจ็ด จะเพิ่มเลือดเป็น แปดสามสาม โอเค ตามที่วางแผนเอาไว้ แล้วก็ฟ้าผ่าเปรี้ยงไปหนึ่งที เรามาทางสายนี่นะครับ สายอาวุธระยะไกล แทง แทงขาไม่โดน อะไรพี่อย่ามา เตะหนึ่งทีแล้วก็ lightning เฮ้ย ไม่โดน โอ้โห อย่าอย่าพอได้แล้ว พอได้แล้ว อ่า เมื่อกี้นี้เราก็ไม่โดน damage อะไรเลยเนาะ เอาละครับ ผมเอาอะไรต่อดีครับ เมื่อใกล้แพ้เราจะปฏิเสธทุก damage เป็นเวลา สิบ วินะครับ เลือดเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตีแรงขึ้นแลกกับเลือดที่ลดลง โอเค ช่างมัน เอาเลือดมาก่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เลือดก็พันหนึ่งนะครับ พันหนึ่งร้อยสามสิบ เออยัดหน้า ฟ้าผ่าเปียง แทงขาไม่โดน ถีบหนึ่งที เตะก้านคอหนึ่งที เขากันอย่างเดียวเลยครับ เตะไม่โดนอีก จะปามีดสั้นก็ปาไม่โดน เขาโจมตีมาก่อน back kick ถีบหน้าหนึ่งที อะไรพี่โอเคโดน แล้วแทงขา ก้านคอเรียบร้อย ทุกๆ ครั้งที่เราได้โล่เราจะได้เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งพี่อาร์มก็จะเพิ่มไปอีกหนึ่งระดับนะครับ Healing Shell สอง เพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ พอโล่ขึ้นมาปุ๊บ เลือดขึ้นตึงๆ เยี่ยม ปามีด Lightning Effect ติด แทงขา ถีบ อาวุธขวานมันช้า เอาครับ ถอยหลังกลับมาตั้งหลักนิดนึง แล้วก็แทงอีกหนึ่งที อือหือ โล่แตก ฟัน Lightning Effect ขึ้น อือหือ พี่ก็แทงหน้า แทงขาก็ได้ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ พี่ก็โหดไป โหดไปพี่ เฮ้ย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  มันเกินไปละ จับเราทุ่มอีกต่างหาก อยู่ดีๆ ฟอร์มเราก็ตกเหรอ เรียบร้อยโอ้เลือดเหลืออยู่ห้าร้อยนะครับตอนนี้ เอาอะไรดี ทุกๆครั้งที่โจมตีจะได้ชาร์จ Lightning Charge นะครับ หนึ่งถึงสอง ชาร์จ ลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการตีติดคิและเราจะไม่มีวันล้ม แล้วก็ Healing Shell Healing สาม เอา Healing สาม มา โอ้เข้านี้เข้าลิฟต์นี้พอดีครับ มาฮิวเลือดกันสักเล็กน้อยถึงปานกลาง ขอเลือดสักเก้าร้อยโอ้โหไม่ถึงครับ แค่แปดร้อยยี่สิบเอ็ด คู่ต่อสู้คนที่เก้าครับ ต้องไม่ประมาท แทง แทง ถีบ อาวุธ ลับ แทง แทง อ่าไปไหน ไปไหน แทง นี่ โอเค แทงขา โอเค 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 อะไร ทุกๆครั้งที่โล่ขึ้นเราได้เลือดนะครับ ซึ่งดี Lightning Effect ไปหนึ่งที แทงขาไปหนึ่งที แทงธรรมดาก็ได้ อือหือ อือหือ โดนทุ่ม เราจะได้โล่ละอ่า ได้โล่ได้ฮิวครับ Lightning Effect แทงขา ไม่ โอ้ ไม่ถึง เอ้ย อะไรกันเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็ยังพอชนะได้อยู่ ทีนี้ก็เจอกับลิ้งค์แล้วนะ เขาจะเก่งขนาดไหนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ทุกๆ สิบสอง วิได้โล่ Lightning อ่า Damage บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Lightning Damage สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอา Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาดีกว่า เลือดของลิ้งค์คือ หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คูณสามนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย แต่เลือดเราอ่ะ พัน พันหนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่ใช่ สิบห้า มา ลิ้งค์ เจอกันบ่อยเหลือเกินนะครับ เจอกันในเอ่อ Shadow Fight ก็เจอ มา shades ก็ยังเจอ อะไรพี่ แทงขาดีกว่าปลอดภัยดี ถีบหนึ่งที โดนไปก่อน เตะหน้าไม่โดน หันกลับมา Lightning แล้วก็แทงขาจับปาอาวุธลับเหรอย่ำมา โอเค เราหมุนตัวกลับมาตรงนี้ เฮ้ย มันมีระเบิดควันด้วย แต่ยังดีครับเรามีโล่นะครับเมื่อกี้นี้ ยังไม่เจ็บเท่าไหร่ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นใจเย็น เอาอีกแล้วเหรอ อภินิหารเขาเยอะเหลือเกิน เราก็มีอาวุธเออเราก็มีเวทนะครับถ้าเอาตรงๆนะโอ้มัน มันเล่นเราหนักเลยอะ ปาระยะประชิด แทงระยะประชิด อีกแล้วเหรอ อือจะปาเวทใส่ก็ไม่ไม่ได้อีกได้แล้วคราวนี้แหละโอเคปาอาวุธลับใส่อีกไม่โดน อือหือ มันต้องโดนบ้างแหละไม่โดนครับ อะไรกันเนี่ย เราได้เลือดมานิดนึงตอนนี้เลือดห้าร้อยหกสิบห้าปะทะห้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ โอเคเตะได้เตะมั่วก็ยังโดน ถอยหลังกลับมา back kick กลับไปก่อนหมุนตัวเอ้ยมันเกี่ยวขา สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกับสามร้อยหกสิบหกครับตอนนี้ มีติดระเบิดด้วยเหรอ จับเราทุ่มอีก ถอยถอยโดนโดนถอยโดนโดนอีกนิดนึงจะได้โล่ละอีกนิดนึงจะได้โล่ โอเคได้โล่ได้ฮีลครับ เอ้า ใครโดนมันโดนครับแทงขา แล้วก็แทงหน้าโชโช ตาการคอไปโดนได้โล่ ปาเข้าไปเรียบร้อยฤทธิ์มันเยอะมากไอ้ลิ้งค์อ่ะได้ของรางวัลมาเล็กน้อยครับต่อไปก็เป็น chapter ห้านะครับ Way Out นะครับลิ้งค์นั้นทำงานให้กับคอแซศัตรูตัวฉกาจตัวเก่าจากโลกจากต่างโลกนะครับเราต้องหาตัวเขาให้พบและต้องรู้ให้ได้ว่าเขาวางแผนอะไรไว้ cleric กับคอแซครับที่ร่วมกันนะครับในการที่จะให้ความช่วยเหลือสมาชิกของ order นั่นเองซึ่ง order นั้นจะตามมาล้างแค้นเราด้วยความรู้และวิทยาการต่างๆที่เขามีนะครับโอ้โหดูเอฟเฟกต์ตะการตากระโดดถีบติดแสงเลเซอร์อย่างนี้ ถึงว่าลิ้งค์มันถึงหายตัวได้อะไรได้นะครับแต่จริงๆลิ้งค์ก็หายตัวได้ตั้งแต่ Shadow Fight แล้วไม่ใช่เหรอ เอาละควรอัปเกรดแล้วครับอัปเกรดหนึ่งรอบโอเคแล้วก็อาวุธอาวุธเคลี้ยงเราจริงๆก็ควรอัปเกรดไหมเนี่ยก็ควรนะถ้าพูดถึงนะครับ ทีนี้เราจะอัพไซต่อไปดีไหมก็น่าจะดีจริงๆก็อยากจะอัพนี่เหมือนกันนะเนี่ย Energy Ball แต่ว่า Energy Ball เรากากอยู่นะครับ อาวุธเคลี้ยงคู่ในก็ดีนะ งั้นเราอัพไปสักเลเวลห้าครับแล้วก็อาวุธโจมตีของเรา อัพปีกสักเลเวลห้าแล้วกันประมาณนี้ถ้าเราอัพเพิ่มขึ้นไปก็จะได้เลือดนิดนึงเออประมาณนี้ก็โอเค หมวก ก็จะได้เลือดเหมือนกันถ้าอัพขึ้นเลือดตอนนี้เราเท่าไหร่เนี่ยเลือดเราเก้าร้อยหนึ่งโอเคพอสู้ได้ไปลุยต่อเลยครับผมไปหาตัวของอ่าไปหาตัวคอแซดีกว่าเอาอะไรดีอาวุธเครื่อง หกสิบเปอร์เซ็นต์ บวกทุกๆสี่ฮิตทะลุบล็อก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาวุธเครื่องจะติดระเบิดอาวุธเครื่องติดระเบิดครับตึงดิ เราอย่าพยายามเสียเลือดเยอะครับ พยายามเสียเลือดให้น้อยที่สุด ลุกขึ้นมา โอ้โหมัน โยนไม่โดนทั้งๆที่มันน่าจะโดน ยำมาตายซะ ยืนกันต่อหน้ายังยิงโยนไม่โดนนะครับ โอเค ทุกๆสี่ฮิตทะลุบล็อก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลบ หนึ่งจุดห้า วินาทีสำหรับวางระเบิดนะครับ อืม ระเบิดไม่ต้องให้มันลบก็ได้มั้ง อ่าเนี่ย โอ้ มัน delay นานนะเนี่ย ใช่ไหม พอสมควรนะครับ โอ้ลุงนี้น่าจะลบระเบิดมาดีกว่านะ ลบระยะเวลาวางระเบิดอะ เออ แต่ก็บึ้มก็ใช้ได้อยู่นะครับ โอ้ เดี๋ยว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  โยนอาวุธเคลี้ยงไปวางระเบิดก่อน มันก็จะวางได้นิดนึงนะ มันก็ถือเป็นการป่วนชาวบ้านชาวเมืองได้เป็นอย่างดีนะครับ การวางระเบิดเนี่ย ระเบิดแรงขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ Range weapon เพิ่มกระสุน แล้วก็ทุกๆการโจมตีจะเพิ่ม damage ถาวร เฮ้ย นี่ดิ เอาทุกการโจมตีเพิ่ม damage ถาวรดีกว่าครับ โอ้โห จะล่างเตะๆซะหน่อย โอ้พี่เขา suplex อีก แทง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 ไปก่อน สองเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เดี๋ยวนะ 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 พี่ก็ตึงจัง หกเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ กระโดดมาทำไม สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ต้องหาโล่ครับ ต้องหาโล่และฮิวโล่ จะมีให้ไหมในการใน run นี้ ไม่น่ามีแฮะ เอาเลือดมาก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้างั้น ตอนเราไปฮิวเลือดที่ห้องพัก ตรงมิติที่เราได้พักก็จะได้นี่นะครับ จะได้ มี max เลือดเยอะๆหน่อย โอ้โห แทงไป โอเค แทงหน้า เออ แรงขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จะมีโล่ให้เราไหมไม่มีเลยครับ เอ่อ เลือดบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ตอนนี้เลือดเราก็ หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ อืม ต้อง ต้องระวังให้ดีกับการโจมตีของเขา ปาไม่โดนอีกแล้ว อาวุธเคลี้ยงของเราไม่มีความแม่นเลย แทงขา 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 แทงขาไปก่อน อยู่ติดมุมนั่นแหละ อย่าออกมา โอ้โห อือหือ พี่ใจะเย็น อะไรเรา โอเค ตายไปครับ บวก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันจะมีประโยชน์อะไรถ้าเราใกล้ตาย โล่ต้องมาครับ ไม่มาเลยครับ เออ นี่ไง ทุกๆ สิบห้า วิได้โล่ เอามาก่อน แล้วก็รอครับ พี่อาร์มจะรอให้มันมีฮิว อ่า โล่เกิดและฮิว ฮิวเลือดนะครับ มันต้องมีบ้างแหละ ปาอาวุธไม่โดนอีกต่างหาก โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวก่อน โอ้โห รอบนี้เขาตึง อย่าบอกนะจะมาถึงแค่เวฟที่หก ล่างเตะเตะกระโดดเตะ เลือดเหลือ เจ็ดสิบเจ็ด บ้าบอ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับการฮิวเลือดเลย แทงธรรมดาไปหนึ่งที เตะหนึ่งที โอ้เลือดเหลือหกสิบเอ็ดครับ โดนไหมไม่โดน โดนนี่นะ โอ้โหเรียบร้อยมาได้แค่ wave เจ็ดจะคืนชีพไหมคืน ไม่ต้องคิดเลย มา wave เจ็ดไม่ยอมกลับไปเล่นที่เดิมแน่นอน ไม่ใช่ wave เจ็ดมันคือ stage เจ็ดอื้อหือ เกินไปพี่เกินไปอะไร อะไร back kick ล่างเตะล่าง อือหือ รอจังหวะก็ได้มาล่างเตะเตะกระโดดเตะมันไวกว่า เตะอย่างเดียวก็ได้อะมาเออ ถ้าอาวุธเรามันช้ามากก็เตะอย่างเดียวก็ได้โจมตีมีโอกาสติดระเบิดครับมาโจมตีธรรมดาติดระเบิดอือหือแล้วดูเนี่ยลิฟฮิลอยู่ตรงนี้มิติฮิลเลือดก็คือชนะ wave เจ็ดได้เออ stage เจ็ดได้เราจะได้มา heal เหรอแต่เราก็เสีย อัญมณีคืนชีพไปแล้วนะครับเฮ้ยอะไรกันเนี่ย ถีบยันหน้าไปก่อนไม่โดนด้วยประเด็น อือหือก่อแตกกันไป อะไรนักหนาพี่ฮะ แทงหนึ่งที แทงขาด้วยเมื่อไหร่จะระเบิด เออระเบิดเข้าไป แล้วเราโจมตีเขาติดระเบิดอีกเยี่ยมแต่เขาก็ไม่ได้ระเบิดหรอกเอาไว้สู้กับอ่าบอสนะครับไอ้ระเบิดทั้งหลายเนี่ยระเบิดแรงขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ที่มีโล่เราจะโจมตีแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage บวกถาวร สิบเปอร์เซ็นต์ เอาอันกลางมาครับ โล่ขึ้นโจมตีแรงขึ้น บึ้มติดระเบิดไปก่อน อะไรพี่อะไร อะไร อะไร ตายได้ยัง ตายได้แล้วโอ้ไม่ตายเหรอนะอ๋อตายพอดีเยี่ยมตอนนี้ damage เราเราบวก หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเราได้เจอ cleric แล้วนะครับแต่เรายังไม่ได้เจอ Corsair นะเอาอะไรดีบวกอ่า damage จาก critical ลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเรื่อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆเก้าวิได้โล่ทุกๆเก้าวิได้โล่ครับเจอ cleric ก่อนนะครับพลัง หนึ่งพัน กับอีกแปดสิบคูณสามก็ สามพัน อะไรของมันวะน่ะ พี่เขามีระเบิดควันโอ้โห เลือด เดี๋ยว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  มันคืออาวุธเวทของมันเหรอ หรือยังไง อุ้ยโล่แตกไปก่อนครับ ปาระเบิดไป เออนั่นแหละ ติดระเบิดกันให้แบบ ล่างเตะๆเหรอนะ ล่างเตะๆครับ อย่าไปกลัว มันปาระเบิดก็จริงแต่ว่าถ้าเราไม่ได้อยู่ใกล้มัน เราก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ววางระเบิดกันใส่มันต่อไป ไม่โดนครับผม เตะ ใครได้เราโดนเหรอนะ damage เราต้องร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ตึงๆหวดหน้าเข้าไปอีกหนึ่งที เราได้โล่ครับโอ้โห โอ้โหพี่ก็ตีอย่างแรง โอเครู้เรื่องเลือดเขา สามพัน เลือดเรา หนึ่งพันสามร้อย สิ่งที่เราต้องทำนะจุดจุดนี้ก็คือคงต้องอัพไปสู้แล้วล่ะ จริงๆเนี่ยไฟบง fireball เนี่ยก็อัพไปเถอะ เออ อัพไปเวลเก้า max level ยี่สิบเอ็ด max ไป เลเวลสิบเก้า อาวุธ max ไปเลเวลยี่สิบ คุณนาย max ไปสิบสี่ เอาล่ะคราวนี้เราจะลองไปสู้กับเขาอีกทีดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ Act ที่หนึ่ง Chapter ห้า Way Out ไปสู้กับ Cleric โอเคเอาอะไรดีเอาเลือดมาก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ เน้นไปที่เลือดแล้วกันนะครับ แต่เราก็เกือบชนะนะ แทงเตะ ปาอาวุธลับต่อไปนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามีเวทก็ต้องใช้เวทนะครับแล้วก็มีอาวุธลับก็ต้องใช้อาวุธลับอาวุธลับเพิ่มขึ้นหนึ่งโจมตีโดนมีโอกาสได้ Lightning Charge นะครับแล้วก็ติดแล้วก็ crit damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอา ขออาวุธลับอาวุธเคลี้ยงเพิ่มขึ้นมาหนึ่งก่อน โชว์และโชว์โอเคแล้วก็แทงละแทงขาหนึ่งทีเล่น safe safe อย่างนี้ก็ดีนะ crit damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โจมตีติดระเบิดแล้วก็รีเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกๆครั้งที่เริ่มต่อสู้อ่ะรีเลือดมา อาวุธเขาคือขวานนะ โดนและโดน แทงขา แทงหน้าโอเคจบผ่านสาม stage โดยที่ไม่เสียเลือดเลยเยี่ยมถือว่าใช้ได้ไม่เลวโจมตีติดคีจะ trigger ไฟขึ้นมาห้าวิ cooldown ranged weapon ลบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสิบห้าวิได้โล่เอาโล่มา โล่นี่สำคัญครับ พอสมควรเลย แทงไปก่อน โชว์ไป อาวุธอัพไป อือไม่ถึงเหรอนะ แทงไปแทงไปและแทงไปใกล้ๆก็เตะก้านคอโอ้โหไม่โดนครับ กระโดดหลบอาวุธลับเรามาอีก แทงขาโอเค ก็จบ stage สี่ด้วย perfect ไม่ใช่ perfect แต่ก็ไม่เสียเลือดเพราะว่าโล่เราโดนโจมตีโล่แตกไปนะครับโล่บวกโล่เกิดได้เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ ตีติดคีติดไฟ cooldown ranged weapon ลบ หนึ่งจุดห้า อันนี้แหละเอาได้โล่ ได้โล่ได้รีเลือด มาทำไมครับ ถอยครับหนึ่งอื้อ ปาอาวุธเคลี้ยงไปก่อน แทงขา เยี่ยม ยังล้มอยู่ก็แทงขาอีก ยังแทงขาได้อยู่ แทงตัวก็ได้ ไม่โดน อือหือเขาสอกกลับ ถอยหลัง เรามีอาวุธเคลี้ยงอยู่เล่น play safe ไว้ครับ stage ห้าแบบว่าเสียเลือดไปแค่หลักสิบ damage บวก สิบเปอร์เซ็นต์ รีเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีโล่ขึ้นนะครับแล้วก็ ranged weapon บวก สามสิบ เอาเลือดครับดูโฆษณาเพื่อรับ buff พิเศษเราจำเป็นต้องเอาไหมเอาก็ได้ได้อะไรมาครับโอ้โห อุ้ยโอ้โหสุดยอด ได้ Healing Shell สามมาขอบคุณมากโล่เกิดก็ได้เลือดมากขึ้นนะครับ แทง มามายืนใกล้ๆกันทำไมเมื่อกี้นี้แล้วก็ไม่ทำอะไร โอ้โหโอ้อาวุธร่วงอีก อือหือ มันโจมตีเราไม่กี่ทีอาวุธร่วงบ้าบอ โอเคแล้วก็ไม่โดนอีกครับ อืม มันทำอะไรครับพี่เตะอะไรครับ อ่าโอเคเข่าไป อะไรของเขาก็ไม่รู้พอดีโล่เราเกิดขึ้นมาเราก็ได้เล่นเลือดนะครับเอาอะไรดีเลือดเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือดไปทางแทงแล้วเนี่ยตอนนี้แทงได้ก็แทงครับนาทีนี้ อ่ะกาดได้ก่อน โดนโจมตีแบบติดกาดก็ไม่เป็นไร ไม่ได้แย่ เตะก้านคอไปหนึ่งทีล้มแทงซ้ำอาวุธลับ สองอาวุธ แทงขานั่นแหละ แทงตัวไปไหนกระโดดไปไหนโล่แตก ล่างเตะเตะ แล้วก็ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนล่างเตะเตะมันไม่ทำให้ศัตรูล้มเหรอถ้าอย่างนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาอาวุธลับปาได้เลยนะ Maximum Length โอ้โหนี่ครับผมกระสุนอาวุธลับเพิ่มอีกสองโจมตีด้วยอาวุธลับติดระเบิดแล้วก็ทุกสิบวิตีทะลุโล่เอาเอากระสุนอาวุธลับดีกว่า ตึงดิ หนึ่ง สอง สามโอเค เราเร็วกว่านิดนึง รอเขาโจมตีมาครับ อ่าพอโจมตีเราก็โจมตีกลับ โล่แตกถอยหลังกลับไปก่อน แทงขา อือหือโดนโจมตีจนได้ แล้วเขาก็แทงขาแล้วอีก อ่ะล่างเตะๆเออเนี่ยมันล่างเตะๆแล้วมันยืนนะครับ นั่นก็หมายความว่าเราก็ สามารถล่างเตะๆแล้วก็ โอ้ย เอาใหม่ล่างเตะๆไม่โดนไม่โดนไม่โดน ล่างเตะๆอ่ะไม่ทันแล้วเขาตายแล้วครับ โอเคมันก็เป็น combo นะล่างเตะๆแล้วก็ปาอาวุธลับนะครับเอาอะไรดีเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ศัตรูโจมตีเราจะสะท้อนกลับไปหาศัตรู ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อาวุธเคลี้ยงติดสายฟ้าเอานี่เลยสะท้อน damage ไปครับตอนนี้ทุกๆครั้งที่ cleric โจมตีเราก็จะโดนสะท้อน damage กลับไปด้วยนะครับแต่เราก็คงไม่ไปแท้งขนาดนั้นหรอกตอนนี้ก็เป็น stage เก้า เขามาใกล้เราเกินไปละโอ้โหโล่แตกครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ ใจเย็นผมยังไม่ได้ทำอะไรพี่เลย เตะไปหนึ่งทีล่าง อือหือเดี๋ยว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 อ๋อเขาโดนสะท้อน damage ตายโอเคอย่างนี้ก็มีด้วย เอ้าไม่ได้เลือกอือหือลืมไปว่ามันต้องเลือก แทงไปก่อนหนึ่งที โอ้เราโดนนั้นน่ะโล่แตกครับ ไม่โดนอีก เตะไปหนึ่งทีอาวุธลับหนึ่งสอง สามอันที่สามเนี่ยไม่โดน โอเคไม่เป็นไรค่อยๆเล่น อือหือ พี่ก็ให้โอกาสผมค่อยๆเล่นกับจุดดูมันบัฟใหญ่เลย จังหวะมัน buff นี่เสียจังหวะเรามากอะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันไม่ติดการเหรอเมื่อกี้เนี่ย อือหือ หนึ่งสอง โอเค โอ้โหมีฮิวมีฮิวอือหือ พี่ก็ฮิวตึงจังอะ โอเคถอยหลังอ้าวโอ้โหโดน โดนระเบิด buff มันอีก มันจะตึงอะไรขนาดนั้นล่ะ อือหืออะไรกันเนี่ย ต่อยไปธรรมดาโดนระเบิด buff อีก โอเคเลือดเท่าไหร่แปดร้อย โอ้โหแล้วมัน buff ไปเรื่อยเลยนะดูเลือดดูมันเพิ่มครับดูมันเพิ่มเลือด โอเคไปชุบชีวิตมาแล้วกลับมาสู้กับมันใหม่ ตึงเกินครับถ้าตึงเกินเดี๋ยวนะเล่นดีๆโอ้โห พี่จะ buff อะไรนักหนา ไม่เปิดโอกาสให้ buff ละ แทง มันจะไม่เปิดโอกาสให้ buff อะไรมันก็ยัง buff ได้นะครับ โยนโยนและโยนและเวทระเบิด แทงเข้าไปหนึ่งที แทงหน้า มามันฮีลครับ หมัดมันไวมากเลยอะ ก้านคอ ทีบก้านคอไปหนึ่งทีไม่โดน ปาอาวุธลับไม่โดนกิ้งหลบมาได้ อะไรของมันนักหนาครับเนี่ย มันจับเราทุ่มโอเคตอนนี้เลือดประมาณหกร้อยเก้าสิบหกปะทะ หนึ่งพัน นะครับ แล้วมันฮีลมันฮีลเราก็มีฮีลนะเอาจริงๆเรามีฮีลจากโล่นะครับได้โล่เราได้เลือดอะ คือถ้ามันปล่อยให้เราได้โล่ได้โล่เรื่อยๆเราก็ได้เลือดเรื่อยๆเหมือนกันแต่ถ้าเราปล่อยให้เขาฮีลเนี่ยนะ เราก็จะเสร็จเขาได้นะครับเพราะว่าเขาก็ฮีลตึง ถีบไปหนึ่งไม่โดนเหรอนะ ปาอาวุธลับไปก็ได้แทงหน้า ถีบมาเรากันได้หลังๆเราเริ่มกันได้แล้วนะอยู่ดีแล้วก็กันได้เฉยเลยครับล่างเตะๆแล้วก็อาวุธลับ โอ้โหแล้วเราก็สะท้อน damage ใส่มันแล้วเราชนะจนได้ โอ้โหเหนื่อย cleric อย่างนั้นเหรอเป็นไปได้ยังไงฉันไม่ได้ยินชื่อนี้มาเป็นปีแล้วนะมันเป็นเพราะว่าทางฝั่ง order เนี่ยได้ทำการอัญเชิญนักฆ่าทั้งหมดที่ทำงานให้คอแซมาซึ่งเราก็ต้องให้ความสำคัญกับพวกนี้เป็นอย่างยิ่งพวกมันวางแผนที่จะล้างแค้นเราแบบเต็มที่เลยโอ้ may สวัสดีค่ะ may เออโอเคครับผมตอนนี้คอแซได้รู้แล้วว่าได้เวลาที่จะต้องใช้ปืนใหญ่ไซโคตอน <laughs> ปืนใหญ่ไซโคตอนเริ่มได้ถึงเวลาที่ต้องใช้ปืนใหญ่แล้วแล้วก็ act สุดท้ายครับเป็น act ที่ chapter หกนะครับถึงเวลาที่จะต้องไปสู้กับคอแซแล้วแต่ที่อามีความรู้สึกว่าด้วยศักยภาพแค่นี้เนี่ยไม่น่าจะสามารถชนะคอแซได้แน่เพราะว่าขนาดแค่ cleric เรายังชนะลำบากเลยนะครับได้เวลาที่จะต้องไปฟาร์มนู่นฟาร์มนี่สักทีเอาละผมนี่คือ Shades นะครับ สวัสดีพี่แอมเซเมอร์และเกม Shades ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าเสาร์นี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ